สวัสดีครับวันนี้ อยู่บ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆความรู้ที่ เรียกว่าเป็นประสบการณ์นะครับ สำหรับ คลิปนี้พามาดูเรื่องการเปลี่ยนซีลนะครับ อันนี้เป็นซีล ซีลกระบอก ไฮดรอลิกเกณฑ์พวงมาลัย power นะครับ ทำไมถึงทำคลิปให้ดูเพราะว่า ผมเสียเงินซื้อซีลตัวนี้2 ครั้งแล้ว ครั้งแรกใส่เข้าไปครับขาด ครั้งที่2ซื้อมาอีก ใส่อีกข้างหนึ่งขาดไป2 ตัว ซีลนี้ราคา180 บาท อันนี้คือตัวที่3แล้ว มาดูว่ารอบนี้มันจะขาดอีกไหม นะ สาเหตุที่ขาดนะครับคือตัวนี้ซีลตัวนี้มันจะอยู่ข้างใน ข้างในตัวนี้นะครับ แล้วมันจะยัดเข้าอย่างนี้มาดู เนี่ยมันจะยัดเข้าแกนนี้นะครับ อันนี้ของรถไถฟอร์ดนะครับ นี่ ลักษณะมันนี่ มันดูใกล้ๆนะ ลักษณะมันจะอยู่อย่างนี้นะครับตัวนี้จะอยู่ข้างในครับยัดเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย มันไปชนกับแกนตัวนี้แหละ คือมันฟิตมากเลยอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันฟิตเปี้ยแท้ อันนี้ครับเรายังไม่ได้ยัดเข้าไปในเบ้าตัวนั้นนะในเสื้อตัวนั้นนะถ้ายัดเข้าไปปุ๊บมันจะแน่นเปี้ย นี่ผมจะลองดูว่ามันเข้าได้ไหมเอา ลองดูก่อนนะ ว่ามันฟิตแค่ไหน ถ้าใส่ไปในเบ้าปุ๊บมันบังคับไว้เลยนะ มันแบบฟิตเปี้ยเลย เฮ้ย อันนี้มันก็เข้าได้นี่หว่านะ เนี่ย เข้าได้เปี้ยเลย นี่มันถูกของเขาแล้ว เนี่ย ดูอะ ดู มันรีดแบบรีดฝุ่นออกแบบใสปิ้งเลย แต่อันนี้คือแบบนี้มันเข้าได้นะ พอเราไปใส่เข้ากับเบ้าตัวนั้นในเสื้อมันจะบังคับรอบนอกไว้หมดเลย คือมันต้อง ทำความสะอาดตรงนี้ด้วยดีกว่าวะเนี่ยประมาณว่ามันคมอ่ะพอยัดไปแล้วมันไม่เข้าอ่ะ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาน้ำมันพืชมา ชโลมนะครับแล้วค่อยยัดเข้าไปดูว่ามันจะขาดไหมเดี๋ยวไปใส่ เอาซีลไปใส่กับเบ้ากับเสื้อตัวนี้ก่อนมา รอบนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด มันพลาดมาใน2 ตัวแล้วเนี่ย เสียเวลาเลย ของเขาทำมาถูกต้องเป๊ะพอดีแล้ว แต่ปัญหาคือตอนใส่โอ้ย กระเด็นไปแล้ววะ การทำงานพวกนี้ครับจำเป็นมากเลยต้องมีน้ำแฟบนะครับเอาไว้ใส่ ไว้ล้าง มันจะได้ช่วยหล่อลื่นหน่อยนะครับ นี่เราจะใส่เข้าไปในเบ้าตัวนี้แล้วนะ ลักษณะการใส่คือตัวร่องนี้ จะอยู่ด้านในนะครับนี่จะประกบเข้ากับตัวรถอย่างนี้ร่องนี้อยู่ด้านใน มันจะมีร่องสำหรับน้ำมันมันดันร่องนี้ปุ๊บ มันจะมาบีบซีลให้มันรัดกับแกนกระบอกนะครับเนี่ยในร่องนี้ ถ้าใส่อย่างนี้ผิดนะครับอันนี้น้ำมันไม่มีที่ดัน ต้องใส่อย่างนี้นะครับ ผมเคยเห็นเขาใส่มาผิดหลายเอ้ยวันนั้นก็ตัวไหนวะตัวนี้เลยเนาะตัวเหลาเนาะ เนี่ยกระบอกนี้เขาใส่มาผิด <laughs> เขาเอาตัวร่องนี้ เอาหลบไว้ข้างนอกแทนที่จะเอาไว้รับน้ำมันเนี่ยจริงๆตัวเนี้ยกระบอกนี้มันต้องรับน้ำมันอย่างเงี้ยเนี่ย น้ำมันดันมาจากข้างบนมันต้องใส่อย่างนี้ ของเขาใส่อย่างนี้นี่ นะ ยัดตัวนี้เข้าไปก่อนเดี๋ยวรอชมวันนี้ นี่จะมีผิดพลาดอีกไหม อึ๊บนี่เจอน้ำแฟบไปเป็นไงล่ะ เข้าง่ายเลย ตัวไหนก่อนวะ ตัวนี้จะเป็นแหวนนะครับ เป็นแหวนดันซีลไว้ การใส่เราก็ต้องใส่ ให้ถูก นะครับ ได้ยังวะ โอ้ตัวนี้ที่เราตัดมาใหม่ใช่ไหม อ่ะ เสร็จเรียบร้อย จุ่มน้ำแฟบจังหน่อย มา เราทำการใส่แล้วนะ ลมน้ำแฟบหน่อยก่อนนะ ไปครับเรียบร้อยเลย ฟิตเปี้ย จัดไปน้ำมันพืช <laughs> นี่ ตัวช่วยของเรา ลื่นไหมลื่นไหม เอา จัดไป ฟิตเปียอีกคือเก่า ยังฟิตคือเก่า นี่แหละที่มันขาดว่าอย่างนี้แหละ ไม่เข้านะพี่น้อง มันก็ยังไม่เข้าอีกนะ สูตรใครสูตรมันด้วย ยังแน่นอีกเหมือนเดิมอ่ะ นี่เข้าได้หนึ่งแล้วนี่หว่า แต่ลักษณะเหมือนมันดันซีนออกมาแล้วนี่ ลืมต้องหมุนอย่างนี้หรือเปล่าวะ มันฟิตมากเลยนะ เออใช่ ยังไม่เข้าเหมือนเดิมนะ โอ้โห สุดยอดเลย แบบไหนวะ ทำไมมันฟิตจังเลย ให้มันก็เข้าอันนี้แล้ว มันดันตรงปากซีลเลยนิดหน่อย คือถ้ามันเข้าได้นิดหนึ่งมันก็เข้าฟิตเลยนะแล้วหลังเนาะ นี่เอาไม่แรงเลยพี่น้องนี่เอา ดันเขาแล้วเอาปล่อยเลย ชนละชนละชนตัวนี้ละ พอ มาดูครับขาดหรือไม่ขาดเอามาลุ้นกันมา หมดปัญญาแล้ว ถ้าขาดมันจะออกมาเลยนะ มันจะเป็นเศษดันออกมาเลยนะครับ ไม่เคยใส่อะไรฟิตขนาดนี้มาก่อน
ไหม
ไม่ขาดมากเลย แป๊บ โอ้โหฟิตเปียเลยมา มันจะได้ไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ มันจะขาดไหมเมื่อกี้เอามาเลดันแล้ว แต่ดูอ่ะ มันยังแน่นเลยอ่ะ มันไม่มีนะแบบนี้นะ เปอร์เซ็นต์ขาดเยอะ แน่นเปี้ยเลย งงจริงๆเลย ใส่แบบไหนวะ
หมุนก่อนพี่หมุนก่อน หมุนก่อนหมุนก่อน
น้ำแฟบลื่นขนาดนี้แล้วอ่ะ ไม่น่ารอดนะขนาดนี้ ขาดแน่นอน จริงๆมันไม่ฟิตขนาดนี้นะ ดึงออกดูไหม ดึงออกยังยากเลย ดึงออกก็ยังยากเลยครับพี่น้องเลย เอาวะ ใส่แมคโครมันไม่ได้ยากขนาดนี้นะ แมคโครมันไม่ได้ฟิตสักขนาดนี้เลย มันปลุ๊บเข้าไปเลยอะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ไปอ่ะมันไปอยู่ แต่มันไม่นั่นขนาดนี้หรอก เนี่ยดูอ่ะ หรือว่าซีลมันปลิ้นแล้วถ้าเราดึงกลับมาคืน มันอาจจะหายนะ เนาะ หรือเราใส่ประกบดูนิ้วดูก่อนไหมเราลองติดเครื่อง ได้ไหม
ครับ
เนาะ
ครับ
แต่ลักษณะนี้แล้วดูไปแล้วไม่ใช่ มันต้องเอามือดึงได้ ตัวนี้อยู่บนหรือล่างวะ
อยู่ล่างอยู่ฝั่งนี้
อย่างนี้เหรอ
ครับ นั่นแหละ
นี่เหรอ
ครับ
เนี่ยตามจริงมันต้องมือดันนะได้แล้วแบบขนาดนี้ปรุยเข้าไปเลย แน่นแล้ว โอ้ยดึงออกมาได้เลยพี่น้องนี่ มันเป็นกับตัวนี้ครับนี่ มันเป็นกับแหวนรองสีขาวนี่เห็นไหม
แหวน
บี้เลยมันฟิตกับตัวนี้แหละ โอ้ เดี๋ยวจะแกะออกก่อนครับตัวนี้นี่นี่นี่ นี่ สมพ่อแต่ทำไมมันฟิตแถววะ
เอามาขยายใหม่
ลูกยาง ไม่ขาดครับโอลิงไม่ขาด เดี๋ยวแก้ไขตัวนี้ก่อนครับ โอเคครับ โอ้ยกว่าจะใส่ได้ครับเรียบร้อย ใส่เข้าเรียบร้อยแล้ว สรุปแล้วคือ เป็นกับแหวนตัวนี้ แหวนรองพลาสติกครับเนี่ย นี่รอยมันบี้นี่ไหม นี่ ใส่ไม่เข้า โอ้นี่แหละเป็นความรู้เลยนะเนี่ย ได้ความรู้ได้ประสบการณ์เลยสำหรับการเป็นซีล รถไถเจ้าบัวทอง นี่ครับ ซีลเกณฑ์พวงมาลัย power ครับ แมคโครมันไม่ได้ยากขนาดนี้มันเสียบเข้าปรึ๊ดเลย โอเคครับ ถือว่าได้ความรู้ไป เดี๋ยวจะทดสอบดูครับว่าจะใช้ได้ไหม ฟิตขนาดนี้ถ้ารั่ว บ้าไปแล้ว <laughs> ฟิตขนาดนี้กลัวแต่หมุนไปพวงมาลัยไม่ขยับอ่ะดิ รอติดตามชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ